เอาละครับเราอยู่กับสคริปต์ C Hub นั่นเองนะฮะ ได้ยินข่าวว่ามีการอัปเดตมาแบบสมบูรณ์ขึ้นหรอ <laughs> ไหนดูซิ เดี๋ยวขอลองฟาร์มหน่อยนะ ก็โอเค Fast Attack เปิดไปแล้ว Fast Attack เปิดไปแล้ว auto farm ติ๊กไป โอ้ ดูซิว่ามันจะตึงไหม ฮะ โอ้เดี๋ยวนะ คือตัว <laughs> เดี๋ยวตัวพี่หายไปไหนอะ อ่ะฮะ อ๋อ นี่เหรอ โอ้โอเค <laughs> ตัวหาย ตัวเพื่อนก็หาย มันเกิดอะไรขึ้น เน็ตเราช้าหรือว่าตัวเกมบั๊ก โอ้โห ลำบากมากเลยครับ ไม่เห็นอะไรทั้งนั้นเลย เพื่อนก็ไม่เห็น ตัวเราก็ไม่เห็นนะฮะ อือฮึ ก็ เอ่อ โอเค ประมาณนี้ รู้สึกว่าความไวนะครับ น่าจะเท่าโฮโฮฮับเลยนะครับ เอ่อ ใช่ละ พี่ว่ามันอาจจะเป็นที่ตัวรันนะครับ ใช่ละ ใช่หรือเปล่า เราใช้ตัวรันตัว F นะฮะ ฟลักอัด อ่าฮะ โอ้ย โอ้ย บัง บัง มันบังละ อ่าฮะ คือมันเท่าโฮฮับเลยอ่ะ ทุกคนคิดว่ายังไง ตัวรันบั๊กใช่ไหมเนี่ย เอ่อ เดี๋ยวนะ มีอะไรบ้างนอกจากการฟาร์ม ก็หาของได้หรือเปล่า automatic นี่คือ โอเค ทำหมัดนะฮะ ประมาณนี้ อึ๊บ ฟูลี่ ก็ประมาณนี้ครับ ทำหมัด ก็ เอ่อ อื่นๆเหรอ หาของเราแนะนำเป็นเจ้าโฮโฮฮับนะฮะตอนนี้ แต่ว่าใครที่จะสายฟาร์มนะครับ เราแนะนำ C Hub เลยนะครับ ตัวนี้ยังน่าใช้นะครับการฟาร์ม ก็โอเคใช้ได้ตึงอยู่นะ แต่ว่าแปลกมากเลยนะครับ ช่วงนี้ คือทุกสคริปต์เลยมันฟาร์มช้ามาก รวมถึงโฮโฮฮับนะฮะ มันช้ามากเลย แล้วเรามาใช้ C Hub เราก็รู้สึกว่ามันฟาร์มช้าเท่าโฮฮับเลยนะครับ คือ เออ โอเค ประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะฮะ ก็ เอ่อ น่าจะไม่มีอะไรละ ลงดันลงได้นะครับ สำหรับตัว C Hub นะฮะ ตัวนี้ลงดันได้ครับ อือฮึ อัพค่าพลัง stat นะฮะ อัพได้ฮะ อือฮึ เดี๋ยวนะ เราฆ่าใครเมื่อกี้ <laughs> โอ้โห โอเค เอาละครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับ C Hub นะฮะ อ่ะฮะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ไปละ ไปจริงๆแล้วนะ ไปละ